สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาอยู่กับอัมอีกแล้วนะคะในช่อง YouTube ค่ะ
Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you
วันนี้นะคะอัมมีโอกาสได้กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็เก็บของจัดห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะ จนไปพบว่าเฮ้ยอัมเป็นคนที่มีสบู่อาบน้ำเยอะมาก โดยเฉพาะสบู่อาบน้ำที่แบบกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเราจะชอบแบบซื้อกลิ่นนี้มาใช้ซื้อกลิ่นนี้มาใช้สลับสลับกันไปนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยอยากถือโอกาสนะคะ มาเปิดกรุสบู่อาบน้ำที่อัมชอบ โดยที่สบู่อาบน้ำที่อัมจะเลือกมานะคะ เป็นตัวเด็ดๆทั้งนั้นก็คือกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ดีกับผิวก็คือจะเป็นตัวที่อัมชอบหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ถ้าใครเป็นสายชอบกลิ่นแบบสบู่หวานๆวานิลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน St. Ives นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะอัมใช้เป็นรุ่น Soothing Oatmeal and Shea Butter Body Wash นะคะ ตัวนี้ค่ะทุกคนต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก คือกลิ่นจะเป็นออกแนววานิลาขนมขนมแบบ อธิบายไม่ถูกอะแต่กลิ่นละมุนสุดๆเลยนะคะ ในความรู้สึกอะมาคือตอนอาบอะมันก็จะกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็นุ่มลื่นผิวดี แต่ว่าหลังจากแบบอาบเสร็จนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นยังไม่ค่อยติดผิวเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยเป็นกลิ่นที่หอมมากๆกลิ่นหนึ่งเลยค่ะอัมคิดว่าเหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะ เพราะว่าหลังจากเราถูสบู่แล้วก็ล้างน้ำอะมันยังทิ้งความลื่นๆให้กับผิวอยู่นะคะ ดังนั้นคนที่ผิวแห้งหรืออะไรแบบนี้น่าจะชอบค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมของ oatmeal นะคะ แล้วก็ shea butter ค่ะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้านค่ะ ต่อมานะคะก็คือ The Body Shop White Musk Libertine Body Wash Gel Douche นะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสบู่อาบน้ำที่ให้ texture ที่แปลกมากทุกคน คือมันเหลวแบบเป็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ oil นั่นเองค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ดังมากๆของ The Body Shop กลิ่นหนึ่งเลยนะคะ จะออกแนวแบบดอกไม้ดอกไม้ละมุนแบบกลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยค่ะทุกคนคือกลิ่นค่อนข้างชัด แล้วก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาผสม oil นะคะ เวลาเราอาบน้ำเสร็จอะมันก็ยังจะทิ้งความแบบว่าลื่นบนผิวเป็น oil แบบทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เลยชอบมากๆค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ใครเป็นสายมูต้องโดนตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือสบู่อาบน้ำ Bless นะคะ แค่อาบก็เหมือนรับพรแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้เนี่ยต้องเอามาพูดหลังของ The Body Shop เลยนะคะ เพราะว่า อัมว่ากลิ่นแล้วก็ความหอมเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากก็คือมีความกลิ่นหอมละมุนติดทนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ Bless นะคะเขาจะพิเศษมากกว่าตรงที่ texture ของสบู่อาบน้ำของเขาค่ะ ทุกคนจะมี glitter นะคะวิ้งวิ้งระยิบระยับอยู่นะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้นะคะว่าสายมูยังไง เดี๋ยวเราไปฟังส่วนผสมกันเลยค่ะ
สารสกัดของเขานะคะต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกจากมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ซึ่งเป็นสารอาหารผิวเข้มข้นมากๆ ช่วยฟื้นฟูความชราของเซลล์ หรือจะเป็นสารสกัดไฮโดรไกลโคลิก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ยับยั้งการเกิดสิว หรือจะเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลโนเบล นั่นก็คือโบตันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นราชินีดอกไม้ทำให้เซลล์ที่เสื่อมสภาพกลับมาสร้างพลังงานได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นเจลอาบน้ำที่เสริมสร้างพลังดึงดูดให้ด้วย เพราะว่ามีส่วนผสมของว่านมหาลาภช่วยในเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม และช่วยดึงดูดโชคลาภและนอกจากนี้ยังมีว่านมหาเศรษฐี และว่านเงินไหลมา ช่วยบันดาลความโชคดีให้กับตัวเรากวักเงินกวักทอง กวักลูกค้า และนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และช่วยทำให้มั่งคั่งร่ำรวยเสริมเสน่ห์ดึงดูดเงินทองให้เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ แค่ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ก็น่าจะรู้แล้วว่ามีส่วนผสมของทองคำด้วยค่ะ เป็นสูตรลับความงามจากคลีโอพัตราเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่และชะลอความเสื่อมของคอลลาเจน และนอกจากนี้ยังช่วยการทำงานของต่อมน้ำเหลือง ช่วยขับสารพิษออกจากผิวเราได้อีกด้วยค่ะ
ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าสารสกัดเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยทุกคน แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศ แถมยังได้รับรางวัลโนเบลอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะแบรนด์นี้ใครที่ชื่นชอบพวกน้ำหอมผลิตภัณฑ์ความหอมสบู่ body mist อะไรเงี้ยต้องรู้จักแน่นอนกับ Bath and Body Works นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีกี่สิบกี่ร้อยกลิ่นไม่รู้นะคะ แต่ว่าอาร์มเนี่ยชอบกลิ่น A Thousand Wishes ค่ะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นราสเบอรี่นะคะ ผสมกับแบบพวกผลสตรอเบอรี่สดค่ะ ดอกฟิโอนี่นะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวาน สดชื่นนะคะ แล้วก็จะออกแนวอมเปรี้ยวแบบว่าสดชื่นนิดหน่อยนะคะ ขวดที่แอมใช้นะคะเป็นขวดเล็กนะคะ ก็คือสามารถพกพาได้สะดวกมากๆ เวลาเอาไปทริปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะพกอันนี้ไปก็คือกลิ่นหอมถูกใจมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะเขาผสมเชียแล้วก็วิตามิน E นะคะ ซึ่งทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเทียบความชุ่มชื้นอะระหว่างหลายๆตัวอัมว่า Bath and Body Works ถ้าตามความรู้สึกอัมว่ามันยังไม่ได้แบบให้ความชุ่มชื้นผิวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวหอมระหว่างอาบน้ำก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมอะไรแบบนี้ไป แต่ว่าในเรื่องของการดูแลผิวอัมว่าก็ยังเฉยๆค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบทั้ง 4 ตัวนะคะ ว่าตัวไหนคุ้มค่าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมคุณภาพ ส่วนผสมหรือว่าราคานะคะอัมขอยกให้เป็น อัมขอยกให้ Bless นะคะอัมว่าตัวนี้คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมนะคะ กลิ่นที่หอมมากๆค่ะ แล้วก็ออร์แกนิกอีกด้วยนะคะ คนแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ถ้าเทียบกับสบู่ counter brand แพงๆ แบบขวดละเป็นพันอะตัวนี้คือคุ้มมากค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ เดือนมีนาคมอ่ะเขายังมีโปรโมชั่นอีกด้วยนะคะ จากขวดละ 790 เหลือแค่ 490 บาทค่ะทุกคน เหลือแค่ 490 บาทอะคือแบบคุณภาพคือพรีเมียม counter brand มากๆนะคะ แต่ว่าราคาก็คือแบบคุ้มแสนคุ้มนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการเปิดกรุสบู่อาบน้ำหอมๆที่อัมชอบใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ